ปางประทานพรจ้ะทุกคน นี่คือปางประทานพร นี่ปางนาคปก ปางนาคปกค่ะทุกคน นี่ปางเสด็จดาวดึงส์ค่ะ นี่ พิมพ์เปลวเพลิงจ้ะทุกคนนี่พิมพ์เปลวเพลิงจ้ะ คือพิมพ์เปลวเพลิงจ้ะทุกคน พิมพ์เปลวเพลิงจ้ะ พิมพ์เปลวเพลิง นี่คือพิมพ์ระฆังคว่ำค่ะทุกคน พิมพ์ระฆังค่ะ พิมพ์ระฆังคว่ำ สวยงามจ้ะ ที่พระธาตุนาดูน พิมพ์ซุ้มโพเล็กค่ะ นี่พิมพ์ซุ้มโพเล็กค่ะ นมัสการค่ะ ซุ้มโพเล็ก ทุกคน ร่มรื่นค่ะ สวนก็ร่มรื่นดีมากมากเลย ร่มรื่นนี่มาตอนกลางวันค่ะทุกคนถ้ามาตอนเย็นจะสวยมากเลย
ไปหาผัวไทยซะ
งามค่ะ
โอ้ยหามีหยังบ่เบียถูก
ปางปกคู่จ้ะทุกคนปางปกคู่จ้ะ มีสององค์คู่กันเรียกปางปกคู่ เย็นร่มรื่นดีทุกคน เย็นมากร่มรื่น เย็นสดชื่นร่มรื่นดีจ้า ฟังเสียงน้ำตก เสียงน้ำตกซ่าซ่าอยู่ตรงโน้น เย็นสบาย เหนื่อยไหมตา <laughs> ตาบอกร่มเย็นดีไม่อยากกลับบ้านเลยตาบอก เย็นสดชื่น แต่ว่าสดชื่นเลยเหงื่อแตกพักๆละ
อืม ดีอยู่
แต่ก็มีลมเนาะ
เย็นดีอยู่หรอก
ฝากหน่อย
เรื่องสีม่วง อืมบอลลมมาแล้ว
ลมเย็นเย็นลมเย็นเย็น ลมเย็นเย็นสบาย นี่ปางพิมพ์ใหญ่ค่ะทุกคน ปางซุ้มโพ ซุ้มโพพิมพ์ใหญ่จ้ะ ปางซุ้มโพพิมพ์ใหญ่ นี่ปาง36อรหันต์36อรหันต์จ้ะทุกคน สวยงามมากเลย เย็นร่มรื่นดี ฟังแต่เสียงน้ำตก ก็เย็นชุ่มฉ่ำแล้วจ้า เย็นชุ่มฉ่ำแล้วจ้า ฟังแต่เสียงน้ำตกนะ ตัวอะไรลอยตุ๊บป่อง ทุกคนดูตัวอะไรลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ตัวอะไรลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง คางคกน้อยลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง สดชื่นจังเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ